อิสราเอลเดินหน้ายึดกาซา อัลกัสซัมปะทะ IOF ที่ราฟา อิสลามดับเจ็บหามกันวุ่น วันที่ 20 สิงหาคม 2568 กองพลอัลกัสซัมประกาศปฏิบัติการหลายระยะต่อตำแหน่งทางทหารใหม่ของอิสราเอลที่จะตั้งขึ้นในฉนวนกาซาตอนใต้ ขณะที่สื่ออิสราเอลยอมรับว่ามีการโจมตีครั้งใหญ่ และทหารได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก เมื่อเช้านี้หน่วยทหารราบของกลุ่มต่อต้านได้โจมตีตำแหน่งทางทหารใหม่ของอิสราเอลทางตะวันออกเฉียงเหนือของข่านยูนิสสำเร็จ ตามคำแถลงของพวกเขา นักรบอัลกัสซัมได้บุกเข้าไปในพื้นที่ และโจมตีรถถังเมอร์คาวา 4 หลายคัน โดยใช้อุปกรณ์ระเบิดหลากหลายชนิด รวมถึงระเบิดชาวาส และกระสุนยาซิน 105 พวกเขายังโจมตีบ้านเรือนที่ทหารอิสราเอลติดตั้งอาวุธต่อต้านป้องปราการ อาวุธขนาดเล็ก และระเบิดมืออีกด้วย แถลงการณ์ยังระบุอีกว่า นักรบของพวกเขาจำนวนหนึ่งได้บุกเข้าไปในบ้านเรือน และดับทหารอิสราเอลหลายนายในระยะเผาขน สังหารผู้บัญชาการรถถังเมอร์คาวา 4 ได้ถึงแก่ชีวิตด้วยการซุ่มยิง เพื่อรักษาความปลอดภัยในการล่าถอย มีรายงานว่านักรบอัลกัสซัมได้ยิงปืนครกใส่พื้นที่โดยรอบปฏิบัติการเพื่อตัดกำลังเสริมใดๆ เมื่อกองกำลังกู้ภัยของอิสราเอลเดินทางมาถึง มือระเบิดฆ่าตัวตายได้จุดชนวนระเบิดตัวเองท่ามกลางทหารทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น อัลกัสซัมยืนยันว่าการโจมตีกินเวลานานหลายชั่วโมง และนักรบของพวกเขาสังเกตเห็นเฮลิคอปเตอร์ของอิสราเอลกำลังอพยพผู้บาดเจ็บ สื่ออิสราเอลรายงานเมื่อเช้านี้อีกเช่นกันว่า สมาชิกกองกำลังอัลกัสซัม 14 นาย พยายามปฏิบัติการต่อต้านเพื่อจับกุมทหารอิสราเอลในเมืองราฟา โดยกำหนดเป้าหมายกองกำลังยึดครองของอิสราเอล และทำให้ทหารได้รับบาดเจ็บหลายนาย เหตุการณ์ดังกล่าวไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต และมีทหาร2 นายได้รับบาดเจ็บ และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยเฮลิคอปเตอร์ ผู้สื่อข่าวของอัลมายาดินในฉนวนกาซายืนยันว่ากลุ่มต่อต้านได้โจมตีกองกำลังอิสราเอลใกล้กับแกนโมรักในราฟา แหล่งข้อมูลภาคสนามระบุว่าเฮลิคอปเตอร์ลงจอดในพื้นที่เพื่ออพยพผู้บาดเจ็บออกจากพื้นที่เป้าหมาย ฝ่ายยึดครองยอมรับว่ามีการอพยพด้วยเฮลิคอปเตอร์จากฉนวนกาซาไปยังโรงพยาบาลอิสราเอลเพื่อให้การดูแลทางการแพทย์อย่างเร่งด่วนแก่ทหารที่ได้รับบาดเจ็บ การเผชิญหน้าทางทหารระหว่างกองพลอัลกัสซัมและกองกำลังยึดครองของอิสราเอลยังคงดำเนินต่อไปทั่วฉนวนกาซาโดยกลุ่มต่อต้านมักพยายามจับกุมทหารโดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนเช่นราฟา ฮามาสยืนยันว่าปฏิบัติการดังกล่าวเป็นการตอบสนองโดยตรงต่อการรุกรานของอิสราเอลต่อพลเมืองชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา ขณะเดียวกันกลุ่มยึดครองได้เสริมกำลังตามแนวชายแดน และอาศัยการอพยพฉุกเฉินโดยเฮลิคอปเตอร์ เพื่อขนส่งผู้บาดเจ็บระหว่างการเผชิญหน้า ในเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้อง กองพลแอลกุส ซึ่งเป็นกองกำลังทางทหารของกลุ่มยิฮัดอิสลามปาเลสไตน์ประกาศว่าทำลายยานพาหนะทางทหารของอิสราเอลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยการระเบิดอุปกรณ์เจาะเกราะที่มีระเบิดแรงสูง ซึ่งถูกวางไว้ล่วงหน้า ใกล้กับหอประชุมอัลนูจูม ในย่านอัลไซตูน ตอนใต้ของเมืองกาซา กลุ่มต่อต้านรายงานว่าได้ดำเนินการปฏิบัติการลักษณะเดียวกันเป็นครั้งที่2เมื่อวันจันทร์ โดยกำหนดเป้าหมายยานพาหนะของอิสราเอลอีกคัน ที่มีอุปกรณ์เดียวกันในพื้นที่อัลมูซัลลาบะของอัลไซตูน หลังจากการระเบิดที่อัลมูซัลลาบะ นักรบอัลกุสได้สังเกตการปฏิบัติการอพยพของทหารอิสราเอลในพื้นที่ ซึ่งกำลังอิสราเอลในฉนวนกาซา อิสราเอลประกาศระดมกำลังสำรอง 60,000 นาย เพื่อบุกยึดกาซาด้วยกำลังทหารเต็มรูปแบบ และอาจจะต้องเกณฑ์ทหารอิสราเอลในต่างประเทศมาสู้รบด้วย เพราะเกิดปัญหาด้านกำลังพล เป้าหมายคือสหรัฐอเมริกาและฝรั่งเศส